สวัสดีครับผมมาตามนัด by นัทคาร์ครับผมวันนี้พี่เอิงนะเอารถ วี ไอ พี วี ไอ พี นะฮะไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard หรือเป็น Toyota Vellfire นะครับผมเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะฮะจนขึ้นเป็นตัวหน้าใหม่โฉมใหม่นี่เลยนะครับผมใหม่น้อยๆและที่สำคัญครับเป็นรถบ้านๆนะฮะไม่ใช่รถเช่าหรือว่ารถประมูลนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มคันแรกเลยครับผมคันแรกเนี่ยเป็น Toyota Alphard นะฮะเป็นตัว สองจุดห้า เอส ซี นะฮะเป็นเครื่องยนต์นะฮะเบนซินล้วนครับปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนกับสามร้อย โลเท่านั้นพี่อึ่งตั้งไว้หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมมาดูคันที่สองครับคันนี้นะฮะเป็น Toyota Alphard นะฮะเป็นตัว สองจุดห้า นะฮะ เอส อาร์ ซี ตัวแพ็กเกจเลยนะฮะคันนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งมา หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้พี่อึ่งตั้งไว้ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมมาดู Toyota Vellfire ครับมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้ไมล์วิ่งมานะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลครับผมรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงราคาเบากว่าท้องตลาดเยอะมากๆครับรับประกันความสวยนะครับ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยนะฮะตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะฮะ แซด อาร์ จี Edition นะครับผมเป็นตัวไฮบริดนั่นเองครับผมคันนี้รถปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กว่าโลราคานี่เบากว่าทุกๆคันเลยครับหนึ่งได้ไมล์น้อยสองนะฮะได้ตัวท็อปเลยครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่นะฮะใครที่อยากจะได้นะฮะรถสวยๆครับผมเข้ามาได้ที่ครับ S นะครับของนัทคาครับผมมีตัว S นะครับผมมีตัว N ตัว U ตัว T ตัว C ตัว A ตัว R นะฮะก็คือ S นัทคาสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมหรือว่าจะขึ้นเบอร์โทรโทรมาสอบถามได้ครับวันนี้นะฮะพี่เอิงลาไปก่อนครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ